นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ทำไมคุณเพิ่งกลับมา
พอดีที่บริษัทผมมีโปรเจกต์ใหม่ที่ผมต้องจัดการอะ
คุณก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละ ร้านอาหารที่เราจองไว้ฉันเลื่อนเป็นสองทุ่มแล้วนะ
เวลาคืนนี้ทั้งคืนอะผมให้คนคนเดียวเลยนะ เมียผมนี่สวยที่สุดเลย
คุณนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลย คุณรู้ไหม ฉันรอคุณกินข้าวด้วยกันเนี่ย ฉันรอเป็นเดือนเลย
เอาละเอาละเดี๋ยวคุณอะไปเตรียมตัวแล้วเราไปกัน
อืม ก็ได้ เราหาเงินเยอะแยะเนี่ย ฉันว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ วันๆน่ะ แม้แต่เงาคนฉันยังมองไม่เห็นเลยปีโป้ ฉันว่านะ ฉันรู้สึกว่าชีวิตคู่ของเราอ่ะ มันไม่ดีเท่าเมื่อก่อนเลยอ่ะ แต่ก็เอาเถอะ ปีโป้ คุณว่ากระเป๋าใบเนี้ย เหมาะสำหรับชุดนี้ไหม อ้าว
ที่รัก คุณเตรียมตัวเสร็จหรือยัง
เตรียมเสร็จแล้ว
เร็วๆหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้วเนี่ย
ที่ฉันบอกว่าเตรียมเสร็จแล้วอ่ะ คือเตรียมอาหารเสร็จแล้วเร็ว กินแล้ว
ที่รักขอโทษเมื่อกี้ผมเผลอหลับไปจริงๆคุณอย่าโกรธผมนะ เนี่ยยังไม่ถึงสองทุ่มเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรารีบออกไปกันปะ
ที่ร้านฉันไม่ได้โกรธจริงๆ ไม่อยากไปกินข้างนอกแล้ว
คุณไม่โกรธจริงๆหรอ
อืม เร็วๆ คุณรีบกินนะ เดี๋ยวคุณกินเสร็จอ่ะ ฉันนวดให้คุณ คราวหน้าโปรเจกต์ใครก็ให้คนนั้นรับผิดชอบไปนะ คุณทำงานเลิกงานมา ก็รีบกลับมาบ้านมารีบมาพักผ่อนมากินข้าวกับฉันเข้าใจไหม อร่อยไหม
โคตรอร่อย
โกหกหรือเปล่า เดี๋ยวลองชิมดูดิ ไม่เห็นอร่อยเลย
อร่อยสิ
โกหก ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ
อร่อยมาก
ทำหน้าให้มันอร่อยหน่อย
ๆโคตรอร่อย
งั้นกินเยอะๆนะ เอาอันนี้ไปอีก กินเยอะๆเลย